ภาพปัจจุบันเกด ธิญาดา อดีตนางเอกหน้าหวาน รับบทนางวันทองคนแรกค่ายข้าวกลีบเมฆ เกดยอมทิ้งชื่อนางเอกแถวหน้าครองรักเศรษฐี ยี่สิบ ปี ย้อนเวลากลับไปประมาณ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา ไม่มีใครไม่รู้จักสาวหน้าหวาน เกด ธิญาดา นางเอกละครพื้นบ้าน ที่ฝากผลงานบวกหน้าสวยๆไว้ทางหน้าจอหลายเรื่อง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคาวน้ำค้าง จอมใจเจ้าป่า สายน้ำลูกผู้ชาย ขุนช้างขุนแผน และอีเหนาเป็นต้น โดยเฉพาะเรื่องวันทองที่การแสดงยังคงตราตรึงใจมาถึงทุกวันนี้ และยังถือว่าเป็นนางวันทองเวอร์ชั่นแรก จากขุนช้างขุนแผนปี สองห้าสี่สอง ผลงานละครพื้นบ้านของต้อยเศรษฐาศิระฉายา ออกอากาศทางช่องสามที่สร้างชื่อเสียงให้เธอ จากนั้นเธอค่อยๆออกจากวงการหันไปทำเกี่ยวกับตัดเสื้อในแบรนด์ธิญาดาผ้าไทย เริ่มรับงานน้อยลงตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด ถึง สองห้าสี่เก้า แล้ว เพราะไปเรียนปริญญาโทและเป็นคนประเภทที่ว่าไม่ได้เก่งโดยที่ไม่ได้ไปเรียน คือต้องเรียนต้องไปขาดเรียนไม่ได้ ก็คิดว่าเป็นช่วงเวลาที่เราอยากจะเรียนแล้ว ก็เลยเริ่มรับงานน้อยลง ปริญญาโทนิเทศศาสตร์การตลาดก็ตั้งใจเรียนอย่างเดียว แต่ช่วงนั้นก็ยังมีสัญญากับ อาร์ เอส อยู่ ค่อนข้างเยอะเลยล่ะ ก็ขอเขาไปเรียน ซึ่งเขาก็ให้ พอเรียนจบก็คิดนะคะ อยากจะกลับเข้ามาถ้ามีโอกาส เพราะเราก็หายไปนานแล้ว แต่พอเปลี่ยนเบอร์ด้วยและสัญญาก็หมด เขาคงไม่รู้จะติดต่อเรายังไง พอมาตอนหลังได้โอกาสจากพี่ๆที่เคยทำงานด้วยกัน เขาถามว่าเกดอยากรับงานหรือเปล่า เราก็โอเค ก็มีกลับมาเล่นละครบ้าง จริงๆเล่นเป็นต่อมาสักพักแล้ว ก็หลายตอนอยู่ แล้วก็มาเป็นเพราะมีเธอ เราก็เลยออกตอนอยู่เหมือนกัน ส่วนเรื่องอื่นรอบทที่โอเคเหมาะสมต่อไปค่ะ ขุนช้างขุนแผนทุกคนรู้จักในฐานะที่ว่านี่คือเกด ธิญาดาเล่นเป็นนางพิมพ์ จนทุกวันนี้ผ่านมานานแล้ว กี่สิบปีแล้วก็ไม่รู้ เพราะเราไปต่างจังหวัดคนจำได้เรียกนางพิมพ์ ถ้ามีลูกนี่ลูกเข้ามหาลัยแล้วนะ ดีใจนะ แม้จะผ่านมานานแล้ว คนก็ยังจำเราได้ ชีวิตคู่ยังไม่ได้แต่งก็อยู่เหมือนเดิม ไม่มีอะไรคืบหน้าเลย นิ่งมาก อยู่กันไป ก็เคยมีวางแผนไว้ แต่ตอนนี้เลิกวางไปแล้วค่ะ